เช็คสถิติ ห้า ครั้งหลังสุด ไทยดวลญี่ปุ่น สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สนามที่สองนะครับที่เมืองเกซอนประเทศฟิลิปปินส์ช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายนนะครับ จากทั้งหมด สิบหก ทีม จะคัดเอาทั้งหมด แปด ทีม เพื่อผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ โดยทัพนักกีฬาสาวไทยอันดับที่ สิบสี่ ของโลก ผลงาน สอง เกมแรก ชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต และแพ้โปแลนด์ สองต่อสาม เซตนะครับ และจะลงสนามในเกมที่ สาม ของสัปดาห์ที่ สอง นะครับ พบกับจ่าฝูงที่ชนะรวดมา หก นัดอย่างญี่ปุ่น ทีมอันดับที่ ห้า ของโลกนะครับ ที่ชนะโปแลนด์ สามต่อศูนย์ เซต และชนะบัลแกเรีย สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ก่อนการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คสถิติกันก่อนนะครับ การพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ของทั้งคู่ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ห้า ครั้งหลังสุดไทยชนะญี่ปุ่น สอง ครั้งนะครับ ญี่ปุ่นชนะไทย สาม ครั้งนะครับ จากวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันสิบแปด ไทยแพ้ญี่ปุ่น สองต่อสาม เซตในเนชั่นลีกนะครับ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสิบแปด ไทยชนะญี่ปุ่น สามต่อศูนย์ เซต ในรายการเอเชียนเกม สิบเจ็ด กันยายน สองพันสิบแปด นะครับ ไทยชนะญี่ปุ่น สามต่อหนึ่ง เซต ในรายการ เอ วี ซี คัพ นะครับ สิบเจ็ด สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบเก้า นะครับ ญี่ปุ่นชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต ในรายการเนชั่นลีกนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต ในรายการเนชั่นลีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะเห็นง่ายๆนะครับว่า สอง นัดหลังสุดนะครับ ในรายการเนชั่นลีก ทีมสาวไทยแพ้ญี่ปุ่น สาม เซตรวดเลยทั้ง สอง แมตช์เลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าทีมสาวไทยจะปลดล็อกได้หรือเปล่านะครับ ในการเอาชนะญี่ปุ่นได้ในเย็นนี้นะครับ ต้องส่งแรงเชียร์แรงใจแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สองนะครับ ในนัดที่สาม ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ช่องวันถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ